ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางที่จะไปสวนผึ้งนะ พอดีเราผ่านตรงนี้บ่อยมากแล้วก็จะจะเห็นรถเนี่ยรถ JEEP สองคันเนี่ยจอดอยู่เป็นประจำเลยหลายปีแล้วก็เห็นอยู่ตลอดนะ อันนี้จอพาณิชย์กับหลิว เอ ที วี สอบถามเบื้องต้นก็ขายอยู่นะครับ ด้านในก็จะมีรถโบราณนะรถ รถเก่าๆรถที่ใช้งานเอ่อทำถนนหรืออะไรพวกนี้นะครับ หรือรถอะไรรถ ของการทางหรือรถแปลกๆนะรถโบราณนะเยอะเลย เดี๋ยวเราเดินไปดูนะครับ ว่า มีรถอะไรบ้างนะหน้าตาแปลกๆ คือคือผ่านมา ผ่านมาบ่อยนะไม่เคยเดินเข้ามาเลย วันนี้ขออนุญาตเขา เจ้าของที่เขาเข้ามาเดินดูนะครับโอ้ เป็น ส่วนใหญ่จะเป็นรถปลดประจำการเนาะ จากแบบอาจจะเป็นทางหลวงหรือหน่วยงาน ราชการที่รถที่ปลดประจำการแล้วนะ รถทหารเก่าก็มีมีรอ พันอะไรอยู่ ก็จะเป็น รถเป็นซากแล้วนะ ซากรถเก่า รอ รอหนึ่งพันนะ เป็นรถปลดจากปลดประจำการน่าจะนานหลายปีมากๆฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นรถ กระบะเก่า โตโยต้าเก่า ช่วง สั้นรถโบราณนะรถคลาสสิก ใช้งานเมื่อโห กี่ปีล่ะ สี่สิบห้าสิบปีได้นะเนี่ยคิดว่านะ ก็ไม่รู้รุ่นอะไรบ้างนะครับก็จอดอยู่ตรงนี้ เป็นโตโยต้าเก่า เราไม่รู้จักชื่อรุ่นรถเลย ก็ เห็นว่าช่วงนี้รถคลาสสิกกำลังมาแรงฮะเลยพา มาชมครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ก็รถเก่านะ ส่วนที่เห็นเนี่ยรู้สึกจะ พวกล้อพวกช่วงล่างอะไรพวกนี้ถอดออกไปหมดแล้วนะ ก็เหลือแต่ตัว ตัวเอ่อ รถยนต์เป็นโครง นี่เห็นไหมเป็นรถหน่วยรถโรงงานอะไรสักอย่างโรงงานยางหรือเปล่า โรงงานกสยอะไรพวกนี้ ไฮลักเลยนะตัวนี้ ไม่รู้ขับเคลื่อนหรือเปล่า เดี๋ยวเดินเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ สายปั้นถ้าเกิดว่า ราคาไม่แพงเขาก็ชอบเหมือนกันนะเอ่อคือกระบะมัน เล็กดี เอาไปใส่เครื่องยนต์ใหม่ช่วงล่างใหม่ก็ทำสีใหม่ก็ ใช้ได้ครับส่วนเรื่องทะเบียนเนี่ย ต้องมาคุยกันอีกทีว่ามันยังมีอยู่หรือเปล่า เนี่ยทรงรถก็จะเหมือนเหมือนกันนะ เนี่ยนะช่วง ล้อถอดออกหมดแล้ว แต่ก็ยังเอาหนุนหนุนไว้ตรงข้างล่างนะ ไม่ได้ไปไหนถอดไว้เฉยๆอ่าเราเดินมาด้านใน ก็จะเป็นเอ่อพ่วงนะ พ่วง ชุดล้อ เอ่อเพลาก็ยังอยู่แต่แต่ตัวล้อยางก็ไม่อยู่แล้ว รถทำถนนทำอะไรนี่แหละดูท่าทางแล้ว ปลดประจำการโอ้ นี่ คันนี้โห มองเห็นนี้ก็เท่แล้วนะเนี่ย โหน่ารักดีอ่ะ คันเล็กน่ารักมากเลยเนี่ยคันนี้ โอ้โห แอบส่องส่องนะ เออ สวยดีสวยดี เราก็ว่าดูมันก็หน้าตาสวยดีอยู่นะดูด้านหน้าดิโหคลาสสิกมากเลยดูดิ โอ้โห เดี๋ยวดูฝั่งนี้บ้าง อืม เขาก็น่าจะขายอยู่นะครับต้องมาติดต่อ ตรงที่อาคารจอพาณิชย์นะครับ ติดต่อดูว่า ชอบคันไหนสนใจรุ่นตัวนั้นตัวนี้ก็มาคุยกัน เพื่อ ได้ราคาดีเอาไปปั้นต่อนะครับ ทรงหน้าสวยเหมือนกันนะเนี่ย คลาสสิกดีนะ เราเดินถัดจากรถคันนู้นเดินย้อนกลับมาทางนี้ครับใกล้ๆตัวอาคารนะ เห็นรถJEEPจอดอยู่สองคัน แบบ ดูสภาพเก่าเก่าเก่ามากเลยแห้ง ไม่รู้ว่ารุ่นไหนผมดูไม่ออกนะดูไม่เป็นว่าเป็นรถ รุ่นอะไรปีอะไรนะ ยี่ห้ออะไรนะแต่ว่าJEEPนี่คือทำหลายยี่ห้อ ทำออกมาหลายยี่ห้อ จะมีมิตซูก็มี แล้วก็อะไรแลนด์โรเวอร์เอ้ย เอ่อ JEEP แล้วก็อะไรอีก เดี๋ยวนะมีมีงูว่ะตอนนี้มันรก เอ่อตัวนี้โอ้โหตัวนี้ก็ผุมากเลยนะสภาพผุ ผุหนักเลย เดี๋ยวนะข้างล่างเป็นไง อืมจัสซีก็ ก็ ก็มีผุผุบ้างอะนะ มันมันรถเก่ามันจอดนานนะ รถปลดประจำการนะรถ ไม่รู้ว่ายี่ห้อรุ่นอะไร เดี๋ยวนะ จะมีผึ้งมีต่อมีอะไรบ้างเนี่ย ดูก่อนนะ โอ้ย บุกมาดูนะ เห็นคลาสสิกไม่ได้เลยแวบมาดูก่อน โอ้นี่คันนี้ หน้าตาจะคล้ายๆกันนะ แต่ว่ามันมัน โอ้ถ้ากว่าจะปั้นได้นี่ก็คือก็เหนื่อยอยู่นะเนี่ย ถ้าถ้าเป็นสองคันนี้นะ <laughs> แต่คันข้างหน้าก็สภาพดีอยู่ พอได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปดูรถด้านหน้านะแต่เดี๋ยวดูคันนี้ก่อนสองคันนี้ ดูช่วงล่างด้านหน้า เป็น เป็นแหนบนะเขาเรียกว่าอะไร คานแข็ง คานแข็งของ JEEP ไม่รู้รุ่นเลย ไม่รู้ยี่ห้ออะไรผลิตให้ กับอ่า เป็นทรงนี้นะ ฝั่งนี้ก็ผุอยู่หนักหลังคานี่ไปไปเยอะแล้ว เออ นี่น่าจะปั้นเหนื่อยพอสมควรเลยสองคันนี้ เดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวไปต่อดูดูดูรถคันด้านหน้านะ สองคันนั้น อ่ะ เราเรามาดูสองคันนี้ครับตรงนี้นะครับ ชื่อร้านเขาชื่อหลิว เอ ที วี มีรถ JEEP จอดอยู่สองคันด้านหน้าด้านด้านหลังนี้ก็พาไปดูแล้วเมื่อกี้นะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีสองคัน สองคันนี้จอด ผมถ้าสังเกตนะผมว่ามัน จอดมาหลายปีแล้วล่ะ แต่เรา เคยมา ลงมาเดินดูทีนึงแล้วไม่ได้ถามเลยรายละเอียดวันนี้ก็เลย มาถามนิดนึงว่าราคายังไง ส่วนตัวรถก็จะประมาณนี้นะครับ คันนี้ คันที่อยู่ด้านขวานี่จะจะคันคันใหญ่กว่าคันนั้นนะ คันคันใหญ่กว่ายาวกว่าหน่อยนึง แต่ทะเบียนเหมือนจะมีอยู่นะเนี่ยทะเบียน มีทะเบียน แต่แต่คันนู้นไม่แน่ใจว่าจะมีทะเบียนหรือเปล่า แต่คันนี้น่าจะมีทะเบียนนะเห็นดีไหมแล้วก็อาจจะหยุดเอ่อ พักการใช้งานก่อน เล่มก็ยังอาจจะอยู่แต่พักการใช้งานก็ต้องไม่เสียไม่เสียภาษีนะ สำหรับรอขายซ่อมจำหน่ายอะไรอย่างนี้ คันนี้ก็สวยนะอุปกรณ์มา ครบเลย ครบครบ สายปั้น เอาไปทำเป็นรถ ท่องเที่ยวนะ บุกลุยนิดนึงแล้วก็ ไปตั้งแคมป์ในป่า ที่ที่เข้าถึงได้ยากนิดนึงรถธรรมดานะ แชสซีใหญ่เลยอืมใช้ได้ โอ้ข้างล่างนี่เรียบเลยนะ โอ้ล้อนี่ล้อขนาดใหญ่แล้วเนี่ย ขอบสิบหก มี ล็อกด้วยฟรีล็อก ข้างหลังด้วยมา อืม คันนี้นะครับคันนี้จะเป็น แบบ ช่วงล่างด้านหน้าก็จะเป็นแบบ ปีกนกนะ ปีกนกนะครับตรงนี้ แล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อ ก็ยังมีอยู่นะ ขับเคลื่อนสี่ล้อแต่เป็น ลักษณะเป็นปีกนก เนี่ย ไม่รู้บริษัทอะไรผลิต ไม่รู้ปี <laughs> ไม่รู้ปีเลย แต่ทรงเนี้ยชอบ เราก็ชอบอยู่แล้วนะเดี๋ยวเปิด ดูเครื่องยนต์นะครับ เปิดได้อยู่เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ประมาณนี้ ผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นเครื่องเดิมหรือเครื่องวางนะ ก็ประมาณนี้นะ เครื่องก็ต้องไปบิ้วไปทำนะ ครับก็ตัวเครื่องก็ นะ ถ้าใครรับไปหรือยังไงก็ต้องเอาไปดูแลอยู่แล้วฮะพวกนี้ ต้องฟื้นสภาพใหม่ ให้สามารถใช้งานได้ อ่ามาดูด้านด้านใน ด้านในตัวรถนะเป็นแบบนี้เลยกับ พวงมาลัยซ้ายนะครับ อุปกรณ์ก็ มีผมไม่รู้ว่าครบหรือเปล่าน่าจะครบครบแหละ อืมอ่าเจอแล้วเจอป้ายในเพจแล้วเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะ ก็โครงด้านหลังก็จะประมาณนี้ของห้องโดยสาร ฝั่งน้อง ก็เป็นแบบนี้นะครับรถ ทหาร ที่ใช้ ในสงครามนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะก็เกียร์ก็จะมีหมดนะหนึ่งสองสามแล้วตรงนั้นก็จะเป็นเกียร์สโลว์ นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้น อ้อมมาด้านหลังเราจะได้ดูด้านหลังไปด้วยเลย นะตรงนี้จะมียางอะไหล่ กับคอลาก มีช่องใส่อ่า เป็นถังน้ำถังน้ำมันอะไรอย่างนี้นะแล้วก็เสาอากาศ ด้านนี้ ยังไงก็ต้องไปทำใหม่อยู่แล้วนะครับพวกนี้ ดูถังน้ำมันฝาถังดูดีๆอยู่เลยนะ อาจจะบิ้วมาแล้วในระดับหนึ่งนะ อ่านี่ครับ ทึบ สวิตช์ต่างๆอันนี้เราไม่รู้นะมีกุญแจ นะครับเดี๋ยวนะ Truck Utility หนึ่งต่อสี่ตันสี่คูณสี่ M หนึ่งสิบห้าหนึ่ง A หนึ่ง เอ่ออะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้นะเป็นรหัส บริษัทฟอร์ดอ๋อนี่ไงเจอละ Manufactured by Ford Motor ก็ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ ยู เอส Property อ่า ผลิตให้กับ สหรัฐอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็จะมี Operate ก็คือ Operating ก็คือเกียร์ Front Drive เออมี Front Drive อะไรนะโอ้เราก็ไม่เห็นนะมี มี in มี out แล้วก็ มีตำแหน่งเกียร์บอกให้ ถ้าเป็นรถเดิมนะเกียร์เดิมก็ยังอาจจะเป็นอย่างนี้อยู่ นะครับดูดินี่แล้วก็ ข้างล่างก็จะเป็น คำเตือนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ โอ้ โอเคนี่ก็จะประมาณนี้นี่จะเป็นไฟเลี้ยวอะไรเงี้ยนะ โอ้ แข็งเป๊กเลย โอเคนะ เดี๋ยวต่อมาดูกับคันนี้ คันนี้ก็เหมือนคล้ายๆกันนะครับ คันที่อยู่ด้านซ้ายเนี่ย จะคันสั้นกว่า สั้นแล้วก็ จะเล็กกว่านิดหน่อยนิดนึง นะ ถ้าดูตามสภาพแล้วห้องโดยสารนี่ จะเล็กกว่านิดนึงสั้นสั้นกว่าคันคันเมื่อกี้นี่นะครับ เบาะอะไรพวกนี้ยังไงก็ต้องไปทำเคลียร์ใหม่อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้มัน ถังน้ำมันน่าจะอยู่ตรงนี้นะใช่ไหมผมไม่รู้เลยนะผมไม่รู้นะ ผมไม่เคยรู้เลยนะอ่าเกียร์ก็จะประมาณนี้อู้ตัวนี้มีหนึ่งสองสาม แล้วก็ มีเข็ม หน้าปัด บอก อ ค่าต่างๆนะครับ ด้านโน้น เดี๋ยวนะ ก็ มีเกะมีอะไรเปิด เดี๋ยวนะ เราก็ไม่รู้นะว่ามันมีอะไรบ้างนะ ก็ ฝั่งโน้นก็จะประมาณนี้ ดู nameplate ตรงไหนเนี่ย ดูดู เดี๋ยวดูด้านหน้านะดูไปด้านหน้า ด้านหน้า คันเมื่อกี้คันใหญ่นั่นจะเป็น ช่วงล่างเป็นแบบ ปีกนกนะครับแต่คันนี้คันเล็กนี้ ก็จะเป็นคานแข็ง คานแข็งมีแหนบด้านหน้านะมีแหนบ ขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนกัน เป็นเพลา คานเพลาคานแข็งครับ อันนี้เป็น เอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรนะเฟืองเฟืองท้ายด้านหน้า เฟืองขับด้านหน้า นี่น่าจะเป็นไฟหรี่ไฟอะไรสักอย่างแล้วก็ไฟใหญ่ อ่า อ๋อกระจังหน้าไม่เหมือนกันนะไอตัวนู้นเป็นกระจังหน้าแนวนอน ของฟอร์ด นี่กระจังหน้าเป็นแนวตั้ง นี่ อ่าเดี๋ยวเปิดดูเครื่อง ปึ๊บ ตึมตึบตึบตึบ เครื่องยนต์ประมาณนี้ครับเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะเครื่องเครื่องยนต์เล็กกระทัดรัดดีนะ ไม่รู้เลยว่า เอ่อเท่าไหร่สี่สูบแหละแต่ว่ากำลังม้าเท่าไหร่แรงบิดเท่าไหร่เราไม่ทราบเกียร์เบอร์อะไรนะ แต่ก็มีของครบแหละ ตัวนี้ เราไม่รู้ชิ้นส่วนนะช่างเท่านั้นที่รู้ครับเราไม่รู้ครับ เราพามาดูก่อน <laughs> อ่าตัวนี้มีกันโคลงด้านหน้าด้วยนี่ หรือคือเขาทำเลย เป็นที่ค้ำ หรือเปล่าไม่แน่ใจ ปึ๊บ อ่า ฝากระโปรงหนักใช้ได้แล้วเนี่ย นี่ แต่เพลาตัวนี้เป็นฝาครอบปิดนะไม่ได้เป็นแบบ ฟรีล็อกนะ ไม่ได้เป็นฟรีล็อก วงล้อก็ขนาดเท่าไหร่เนี่ย ขอบสิบหกเหมือนกัน เดี๋ยวนะดูช่วงล่างฝั่งนี้ ก็สภาพดีนะ ดีกว่าสองคันที่อยู่ด้านหลังเมื่อกี้เยอะเลย นะ อืมนี่อ่า ก็คือถังน้ำมันแหละตรงนี้นะไม่รู้บรรจุได้กี่ลิตร คือคันนี้คันเล็กกับทันรัดดีนะ น่ารักมากเลยคันนี้ เราก็ไม่รู้ว่าเขาขายเท่าไหร่นะเจ้าของคนขายเขาไม่อยู่ครับ คือผมผ่านแถวเนี้ยคือเห็น ประจำจอดอยู่ก็จอดนานแล้วแหละแล้วก็ วันนี้ก็เลยลงมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เผื่อมีท่านใดสนใจก็แวะเข้ามา สอบถามเจ้าของร้านได้เลยเจ้าของร้านนี้นะ ว่าขายยังไงมีทะเบียนไหมยังไงอะไรเงี้ย คันด้านหลังของคันเล็กนี่นะก็จะมี ถังน้ำมัน ฝั่งนู้นเขาใส่อะไรไม่รู้แล้วก็จะมีหูลาก หูเกี่ยวเยอะเลย นะแล้วก็ ที่ใส่แฝนยางอะไหล่ สายปั้นก็ ก็ชอบ ชอบที่จะหา หาของนะ <laughs> หาชิ้นส่วนนะ อืม น่ารักดีคันนี้ไม่รู้เลยว่า เป็นรถของบริษัทอะไรผลิต ให้ทางกองทัพของ ยู เอส เขานะเพราะว่าเขาแบ่งแบ่ง แต่ละบริษัทผลิตกันนะ ถ้าคนที่เขารู้นี่คือดูเว็บเดียวเขาก็รู้เลยเราไม่มีความรู้ก็ ดูแบบนี้ไปแล้วก่อนแล้วกัน ก็ไม่เป็นไร อืม แต่ชอบคันเล็กนี่นะคันเล็กน่ารักดี ดูดูข้างหน้าไอจีนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้พามาชม รถ คลาสสิกนะ เรียกว่ารถคลาสสิกรถทหารรถ ประจำการนะ ของกองทัพนะกูปลดประจำการนานแล้วแหละ ก็ บางคนก็เอาไปบิ้วทำเป็น รถ ทัวร์แคมปิ้งอะไรพวกนี้นะ โอเค โดย รวมก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ นะครับและกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ